ว่ากันด้วยวงการ Case Cooling and Power Supply นะครับ แบรนด์ Thermaltake ก็เป็นแบรนด์ทางเลือกอันดับต้นๆ ของใครหลายคนเหมือนกันนะครับ โดยที่ในงาน Computex ทุกปีนะไม่พลาดนะครับ บูธเนี้ยจะวางอยู่ในจุดที่แบบเด่นที่สุดตลอดเลยนะครับ ซึ่งปีนี้ก็เช่นเดียวกันเดินเข้าทางเข้ามา คุณก็จะเจอ Thermaltake เป็นบูธแรกๆเลย เช่นเดียวกันไม่ใช่บูธแรกๆเลยบูธแรกเลยเพราะคุณเข้ามาคุณจะเห็นว่ามันเป็นบูธที่แบบว่าตกแต่งธีมแตกต่างกว่าชาวบ้านเขานะครับ ปีนี้ฮะเป็นปีครบรอบ 25 ปีของทาง Thermaltake นะครับเขาใช้สีที่เรียกว่า Hydrangea Blue นะครับเป็นสีฟ้าของดอกไฮเดรนเจียนี่แหละครับผมก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยคืออะไรเวลาไป search เนี่ยดอกไฮเดรนเจียมันก็คือดอกไฮเดรนเจียนี่แหละครับมันก็เป็นดอกไม้สื่อความรักสักอย่างหนึ่งนะครับโดยที่ไอธีมสีฟ้าเนี่ยมันเป็นแบบฟ้าอ่อนๆนะครับดูสวยงามดูมินิมอลตามยุคสมัยใหม่นะครับโดยที่ปีนี้ฮะไม่ได้มีแค่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็เคส mod มาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเขาไปแนวทางจักรยานด้วยแล้วไม่รู้สิว่าสงสัยว่า CEO คุณเคนนี่ลินเนี่ยน่าจะไปแบบว่าเข้าสายแบบจักรยานแบบว่าเข้าเส้นไปแล้วนะครับก็เลยเอามาโชว์ในบูธด้วยเช่นเดียวกัน และก็ไม่ได้มีแค่จักรยานมาโชว์นะครับมี accessory สำหรับคนขี่จักรยานมาด้วยเช่นกัน และไม่นานมาเนี่ยเขาก็พาเราไปทัวร์ที่ทาง Thermaltake Bicycle Shop ด้วยนะครับเป็นร้านจักรยานของแบรนด์ Thermaltake ซึ่ง Thermaltake เนี่ยก็จะเริ่มมีการทำพวก accessory จักรยานมากขึ้น แล้วก็มีการเอาพวกจักรยานแบรนด์ดังๆ เข้ามาขายด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจาะเรื่องคอมกันดีกว่านะฮะตามมาเลยฮะจากประวัติแล้วนะครับทุกปีทุกงานที่ผ่านมานะครับทาง Thermaltake เนี่ยเขาจะ support กลุ่มเคส modder เป็นพิเศษ โดยแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการเอาเคสแต่ละรุ่นมาลงคอนเซปต์ mod ที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับปีนี้ครับจะเป็นเคสตระกูล The Tower 600 นะครับคือปกติแล้วเนี่ยไอหน้าตาแบบนี้ครับมันจะเป็น The Tower 300 ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดตรงที่เมนบอร์ดขนาดเนี่ยมันจะเป็น MATX นะครับทำให้คนส่วนใหญ่อาจจะแบบ ชอบนะแต่ว่าเลือกไม่ได้เพราะว่าเราเป็นบอร์ดขนาดมาตรฐานนะครับตอนนี้ The Tower 600 ตัวใหม่เข้ามานะครับมันก็เป็นขนาด ATX แล้วนั่นเองนั่นแปลว่าก็คือ The Tower 300 ที่ใหญ่ขึ้นนะครับมีเคส mod ที่สวยงามอลังการมากมายนะครับทั้งของคนไทยแล้วของต่างประเทศนะครับมีการจัดแสดงมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับและเคส mod ตรงนี้ก็ไม่ได้มีแค่ The Tower 600 เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในตระกูลตรงนี้นะครับ Series 350 MX ก็มีการจัดแสดงมาหลายเคสหลายสีด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีการจัดแสดงจอด้านล่างที่สามารถควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับตรงจอตรงนี้ก็สามารถโชว์พวกรูปที่คุณตั้งไว้เอง หรือว่าจะโชว์อุณหภูมิ CPU GPU อะไรก็แล้วแต่นะครับไป sync กับตัวแอปได้เลยนะครับเรื่องสีเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่า Thermaltake เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเขา support พวกการ modding อยู่แล้ว สีเดิมๆจากโรงงานก็จัดว่าเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Racing Green นะครับหรือว่าจะเป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ Bumblebee นะฮะแล้วก็สีชมพูนะครับอันนี้เอาใจสายหวานแหววเลยครับชื่อว่า Bubble Pink ฮะและอันนี้ผมว่าน่าสนใจมากนะครับแต่ว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงผมไม่รู้นะรู้แค่ว่าพวกคอนเซปต์ modder โหดๆเขาทำกันนะครับคือ immersion cooling นะครับที่คุณเห็นเนี่ยมันอยู่ในของเหลวทั้งหมดนะครับคอมพิวเตอร์ part ทุกอย่างตรงนี้นะครับมันแช่อยู่ในน้ำนะครับแต่มันไม่ใช่น้ำ H2O ธรรมดามันเป็น ของเหลวที่ไม่นำไฟฟ้านั่นเองนะครับอาจจะเป็นน้ำมันอะไรสักอย่างใครทราบช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้ครับอุปกรณ์เนี่ยมันจะแช่แบบนี้เป็นการระบายความร้อนถ่ายเทความร้อนไปยังตัวน้ำนะครับและตัวน้ำเนี่ยก็จะถูกวนไประบายความร้อนอีกฝั่งหนึ่งกับชุด water cooling ปกตินะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนการแบบว่าระบายความร้อนในคอนเซปต์ใหม่นะครับแต่อันนี้เขาก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเคสที่เขาทำออกมาเนี่ยมันมีการซีลที่ดีจนถึงขั้นที่แบบว่าน้ำไม่ไหลออกมาเพราะอย่างที่คุณเห็นนะครับเขามีการยิงเหมือนเป็นการยิงกาวตู้ปลามาเลยนะครับมีใครเคยทำแบบนี้ไหมผมว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดูน่าสนใจมากนะแต่ไม่รู้ว่า maintenance เนี่ยจะโหดร้ายขนาดไหนครับและถัดมาเรามาดูชุด cooling ที่เราอาจจะได้เห็นกันทั่วๆไปบ้างนะครับอันนี้คือ TS 280 แล้วก็ 420 V2 นะครับ Ultra EX นะครับโอ้โหชื่อยาวเหลือเกินนะครับตรงนี้ครับจะเห็นว่าตัว Water Block เนี่ยมันมีจอแสดงผล LCD อยู่นะครับก็พูดง่ายๆว่าคุณสามารถ custom อะไรเข้าไปก็ได้นะครับในที่นี้เขา custom โลโก้ 25 ปีของ Thermaltake เข้ามานะครับส่วนตัวพัดลมเนี่ย MagForce 2.0 นะครับมันเป็นแม่เหล็กนะครับแปลว่าคุณไม่ต้องมาต่อสายไฟอะไรให้เกะกะแต่อย่างใดนะครับก็คือต่อเข้าตัวเดียวเสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยมันก็จะแป๊กแป๊กแป๊กติดกันไปหมดเลยนะครับลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีตัวที่เรียกว่า Astria นะครับ Astria ตรงนี้มันเป็นชุด cooler แบบ Tower นะครับมีทั้ง2 Tower แล้วก็มีทั้ง1 Tower โดยที่ไฟ RGB อะไรต่างๆเนี่ยจัดว่าสวยงามมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่แค่พัดลมเพียงอย่างเดียว แต่ว่าตัว cooling เองเนี่ยบนตัว sink มันเนี่ยก็มีการไล่ RGB มารอบๆ ดูอลังการเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าถ้าต้องการความแบบว่าเน้น performance แบบเรียบร้อยหน่อยดูแบบ industrial นะครับ ก็มีตระกูล Ampere นะครับ อันนี้เขาได้เล่นกับคำว่า Ampere อะไรอย่างงี้นะครับ 600 กับ 200 นะครับ ก็เป็นตัวแบบ Tower คู่กับ Tower เดี่ยวนะครับ พัดลมก็ดูเป็นสไตล์ Industrial เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอันนี้ครับคืออะไรครับ มันคือเตาไฟฟ้าหรือว่าตาชั่งนะฮะจริงๆแล้วมันคือ massive extreme นะครับ massive ก็แปลว่าใหญ่และ extreme ก็ตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับ โดยที่มันคือที่รองโน้ตบุ๊กแบบระบายความร้อนโคตรจัดเต็มนะครับ มีบอกอุณหภูมิองศาต่างๆ แล้วก็เขาเรียกได้ว่ามันมี high speed fan อยู่นะครับ ก็คือสามารถดูดความร้อนจากพวกโน้ตบุ๊กระดับ high end ออกมาได้สบายๆนะครับ ประมาณว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่าที่รองโน้ตบุ๊กตัวไหนมันจะดูอลังการขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ต่อมาฮะเราจะเห็นว่าผู้อุปกรณ์แนว DIY water cooling เนี่ยก็จัดโชว์มาเต็มที่เหมือนกันนะครับ โดยปีนี้ผมว่าโทนของ RGB มันดูสวยงามขึ้นเยอะ มันไม่ได้ดูแบบว่าสว่างทิ่มตาเหมือนแต่ก่อน คือมันก็ยังสว่างแต่ว่ามันมีความสว่างแล้วก็มีcontrast ที่จัดขึ้นนะทั้งในตัวของ water block ตัวปั๊มอะไรต่างๆนะครับ โดยที่ปั๊มพวก DDC เนี่ยครับก็มีการเอามา modify ให้มันเป็นสไตล์ของ RGB มากขึ้นด้วยนะครับ ก็สวยงามนะฮะ และตัว fitting ของ Thermaltake เนี่ยก็จัดมาให้โชว์แบบว่าทุกสีทั้งสีดำสีโครม แล้วก็สีขาวนะครับ พวกพัดลม swap fan ต่างๆเนี่ยก็มีการเอามาโชว์ด้วยเช่นเดียวกันจะเป็น 12 หรือว่า 14 เซนก็มีมาเหมือนกันนะครับ พวกนี้จะรองรับ ARGB Sync แล้วก็เข้า controller ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาตรงนี้ครับคุณจะเห็นว่ามันมีกระเป๋าด้วยนะครับThermaltake ขายกระเป๋า อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก accessory สำหรับคนที่แบบว่าใส่ขี่จักรยานอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าติดไว้ตรงไหนเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็มีตัวจอที่เป็นแบบว่าสไตล์แบบ 8 บิตอะไรอย่างนี้ ราคาตัวใบใหญ่นะครับ 5,690 แล้วก็ใบเล็กที่ประมาณ 3,090 นะครับ เป็นราคาขายที่ไต้หวันนะ ไม่แน่ใจว่าจะเอาเข้าไทยหรือเปล่านะครับ แต่ใส่ไปไหนนี่ก็เฟี้ยวแน่นอน แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณต้องใส่ power bank ไว้ข้างในด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้ครับเป็นคอมพิวเตอร์คอนเซปต์แบบพกพานะครับ เป็นเคสจิ๋วนะฮะ แล้วก็มีแว่น VR มีคีย์บอร์ดอะไรต่างๆ ใส่กระเป๋าเดินทางที่เป็นสี Hydrangea Blue ตรงนี้นะครับ โอ้โห พกพาแบบใดเนี่ยครับ อันนี้ก็น่าจะพกพาย้ายบ้านมั้งนะ โดยที่สเปคภายในนะครับก็เป็นเมนบอร์ดนะครับ Z790 CPU เป็น Intel 1460K นะครับ RAM ใช้เป็น TUF RAM Thermaltake เองนะครับ XG RGB D5 นะครับ การ์ดจอ 4070 Ti แล้วก็ Power Supply 1,000 วัตต์ TUF Power SFX ซึ่งเป็น small form factor นะครับ ว่ากันด้วย power supply แบบ SFX หรือว่า small form factor แล้วเนี่ย ก็เห็นว่า Thermaltake เนี่ยมีการจัดแสดงอยู่หลายรุ่นพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดแบบว่า 1,000 วัตต์อะไรเงี้ย เราก็สามารถพบเห็นได้ทั่วไปมากขึ้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ย SFX เราจะไม่ค่อยเห็นแบบว่าขนาดที่มันใหญ่โตขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮะเราก็ได้เห็นว่าเออเล็กแต่ว่ากำลังแรงก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน พวกเคสนะครับ นอกจากตระกูลที่มันเป็นแบบว่าดู modding ดูหรูหรา ดูเน้นโชว์แล้วนะครับ เขาก็มีสไตล์ที่มันดูมินิมอลแล้วก็เน้น Airflow เป็นหลักนะครับ ตระกูล AX ทั้งหลายนะครับ มี AX 300 แล้วก็ AX 500 ที่ว่ายังคงให้ bay ขนาด 5.25 นิ้วมาด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรนะครับ แต่ว่า accessory ต่างๆเนี่ยที่แบบอาจจะเป็นพวกจออะไรเงี้ยอาจจะมารองรับกับเคสตัวนี้นะครับ คอนเซ็ปต์หลักๆเลยก็คือรูนะครับ ถ้าใครเป็นคนกลัวรูก็อาจจะสะดุ้งนิดนึง แต่ว่าเรื่อง Airflow เนี่ยไม่เป็น 2 รองใครนะครับ ตัว AX 700 ตรงนี้ที่เห็นนะครับ จะเป็นเคสที่รุ่นใหญ่ที่สุดนะครับ ดูแล้วเหมือนกับเคสในห้องเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะ และตรงนี้จะเป็น RAM นะครับ หรือว่า Memory นะฮะ DDR5 ทั้งหลายนะครับ ตอนแรกเนี่ย Thermaltake อาจจะไม่ได้เน้นการทำ Memory มาก แต่ว่าตอนนี้บอกกันเลยนะครับว่าเน้นกว่าเดิมเยอะนะครับ มีสีให้เลือกแบบเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Metallic Gold Turquoise Racing Green นะครับ อันนี้ Black Racing Red แล้วก็ White นะครับ พูดง่ายๆว่าก็ถ้าคุณอยากจะตกแต่งสีอะไรธีมไหน เขาก็มีให้มาหมดนะครับ ตรงนี้จะเห็นนะครับว่าเป็น non binary ด้วยนะครับ ที่ขนาด 48 GB สูงสุดที่บัส 6,400 ครับ และบูธนี้นะครับยังมีอุปกรณ์ 2 อย่างนี้นะครับ ก็คือ Flight Sim แล้วก็ Racing Sim นะครับ ที่เอาไว้ให้คนรอคิวเข้ามาเล่นนะครับ บอกได้เลยนะครับว่า 2 อย่างเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เล่นแล้วดูจัดเต็มมากแบบดูจริงจังแบบว่า real deal มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยที่แบบว่าให้คุณภาพแบบอย่างสูงมาเลยนะครับ แล้วก็ตัว Flight Sim ที่ผมก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนเหมือนกันนะครับ ประมาณว่าถ้าคุณขับเครื่องบินจริงๆไม่เป็นเนี่ยก็ไม่น่าจะเล่นอันนี้ได้ฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแบรนด์ Thermaltake นะครับ ปีนี้ก็ชุด Cooling งาน Case Mod อะไรต่างๆ ยังคงแจ่มเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีการเอาจักรยานเข้ามาแซมๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ตามนะครับ Product ที่ผมว่าไปพวกนี้ฮะน่าจะเอาเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะไอ้พวกส่วน Cooling นะครับ ส่วน Case Mod อะไรต่างๆ นี้ก็มีจากทั้งทางคนไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับเป็นอีกหนึ่งบูธนะครับที่มีการจัดแสดงอะไรต่างๆ ได้เด่นมาก เพราะว่าอยู่ตรงบริเวณทางเข้าและของอะไรต่างๆ ก็มีการดึงดูดแขกจริงๆฮะ